นี่ไหม อันนี้ไหม เออ ช่วยกัน ช่วยกัน อยากให้แม่เห็น เจ้าเห็นข่อยบ่
เห็น
เอาสิ ตัน ตัน ข่อยคือว่าเห็นเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ไลฟ์สดจังซี่
อุ้ย ไข่
และไลฟ์สดมีคนเข้ามา
ไข่หล่น ไข่หล่น
บ่
เขียงมาจ้า เขียงมา
เราไม่เห็นหน้าแอน
โอ้ เดี๋ยวเขียงมาให้เบิ่ง เขียง เขียง
เขียงโตมาให้เบิ่ง
เขียงแอนโตแม่ เขียง
โอ้ย เห็นแล้วนี่ แม่เห็นยัง แม่เห็นยัง
โอเค
โอ้ แม่เห็นอยู่ ลูกแม่เห็นอยู่ โอ้ย โอ้ พอแล้ว
จ้า
แม่เห็นอยู่ ก็ของพลอย
หนักไหม
มันชนโทรศัพท์ยาย จ๋าล็อกก่อน จ๋า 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 โอเค โอเค ได้สองกล้อง ฮะ เจ็บไหมจ๊ะนะ ค่ะ เป็นหลัก โอ้ คนนี้ โอ้ คนนี้ก็ไม่
ให้ตันเปิดแหม อีกเครื่องนึง ตันให้ตันเปิดไลฟ์สดน่ะ อ่านเบิ่ง
ทำยายไม่เอา ขอโทษยายก่อนเลย อย่าทำยายนะ
ของใคร
เออ ของพลอย
ไม่นะ ของใคร
อะไรลูก โอ้ย มายายเป่าให้ เออ ตั้ง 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 เออ ตั้ง ตั้ง โอ้ย มาแย่งกันทำไม ไม่ก็ไม่กันนึง เอามา เออ เอาเพชร เอาเพชร เออ เออ ตั้ง ตั้งอยู่ลูก เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย
แต่ละคนถามว่า
คนนี้คุณไม่ไปสับนะลูกนะ เอาไปสับ
ทะเลาะกันเหรอ
ตัวนี้สับเลย สับเลยลูก ไปสับ สับเลย สับให้แม่เลย นี่ไงลูก มีด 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 ไม่ แย่งของกันแม่ แย่งของกัน ไอ้โถที ไอ้โถที ดู ดูพี่โต้นั่งหัวเราะ เอาพอแล้ว พอแล้ว ไม่เอา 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 ของพี่พลอย
เออ ไม่นะ ไม่นะ
ให้พี่เขาเล่น หนูอย่าไปเอาของพี่ มีเล่นเยอะแยะ พี่โอโต้ ป๊าด ดูพี่โอโต้ไม่เห็นแย่งของใครเลย หนูก็ทำตัวเหมือนพี่โอโต้นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย อยากเล่นอะไรเต็มเลยเนี่ย พี่โอโต้นั่นอะไรล่ะ พี่โอโต้ เออ นั่นแหละ หลงคนด้วยวะ ไปแย่งเจ้าของเขา เห็นบ่สัน สับร้องเขาไล่แม่ก็ได้ เห็นหน้า
มัน
กับน้อง
เครื่องนั้นมันใช้ไม่ได้
ส่ำนี้ล่ะแม่